ช่วงนี้เนี่ยนะ ตั้งแต่ประมาณปลายมีนานะปลายมีนา จน เนี่ยถึงตอนเนี้ยต้นกลางกลางเกือบเกือบกลางพฤษภาแล้ว ผมลอง ทำปลูกผักนะปลูกผักสิปลูกผัก ผมลองเพาะเมล็ดนะ แรกๆก็คือเมล็ดเคลนี่แหละก็สั่งซื้อจาก Amazon มา ตอนหลังก็ซื้อ เมล็ดของพวกผักสลัดที่เขานิยมกันนะ <coughs> จะมาลองปลูกไฮโดรโปนิกส์ดู ทีนี้ไอ้ระบบไฮโดรโปนิกส์เนี่ยก็ยังไม่มีตอนนั้นก็ลองเพาะเมล็ดก่อน แล้วลงกระถางเล็กๆอะไรเงี้ยนะ ทีนี้เนี่ยด้วยความว่า <laughs> ความไม่รู้ เราก็ไม่กล้าที่จะเอาไอ้ต้นเล็กๆเนี่ยออกไปตากแดดใช่ไหมเมล็ดที่มันเพิ่งโผล่มาไอ้ต้นที่เพิ่งโผล่มาจากเมล็ดเนี่ยปรากฏว่ามันก็เป็นเนี่ย <laughs> เดี๋ยวจะให้ดู นี่นะ เนี่ยแบบเนี้ย เป็น เมล็ดเป็นต้นที่ยาว ซึ่งผมก็จะยังไม่ทิ้งหรอกแค่จะมาลองดูว่า มันจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ อันนี้ผมก็ลองเอาเมล็ด มา ลงแปลงไม่ลงแปลงนี่ลงกล่องกระดาษดูนะเราใช้ ปลูกจากดินก็มันก็โผล่ขึ้นมานิดนึงเดี๋ยวดูต่อไปว่าจะเป็นยังไง ส่วนอันนี้ผมเอามาลองลงกล่องโฟมเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ลงฟองน้ำกับกล่องอาหารเนี่ยนะ ก็เอามาตากแดดเพราะผมเพิ่งรู้ว่า ถ้ามีใบงอกปุ๊บเนี่ยต้องเอามาตากแดดเลยมันจะได้ต้นไม่ยาวอันนี้ผมก็จะลองเอาเปิดฝาแล้วแบบปิดฝาดูนะครับว่าเดี๋ยวจะลองเปิดให้ดูซิว่าข้างในเป็นยังไงนะ เนี่ยก็มีใบเล็กๆขึ้นมาเหมือนกันสองฝั่งแต่อันนี้ผมจะลองเริ่มปิดฝาดูนะว่า มันจะงอกยังไงแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ไอเนี่ยผมใส่มาประมาณ อาทิตย์หนึ่งแล้วนะ แต่มันก็ยังโตอยู่แค่นี้ผมเข้าใจว่าอาจจะเป็นเพราะด้วยอากาศหรือเปล่านะอากาศที่มันค่อนข้างเย็นแล้วก็ไม่ค่อยมีแดดแต่ช่วงวันนี้โชคดีมีแดด ส่วนอันนี้ผมก็ซื้อมาจาก Home Depot นะไอ้นี่ ซื้อมาจาก Home Depot ซื้อมาเป็นนี่เลยซื้อแบบเนี้ยจะมาลองลงกระถางดูสิ เขาเลยพาสลีย์อะ พาสลีย์ส่วนอันนี้ก็เคลนะผมก็ซื้อมาจาก Home Depot เอามาลองลงกระถางลงกล่องพูดง่ายๆลงกล่อง ดูซิเพราะว่าวันนั้น เอาผมเอามาลงเนี่ยตอนแรกลงนี่ ลงแบบนี้ก่อนนะ ลงแบบนี้ก่อนผมก็กลัวว่ามัน จะโตได้ไม่เต็มที่ก็เลยเอามาเปลี่ยนลงกล่อง แล้วพอวันนั้นซื้อมาได้สักอาทิตย์หนึ่งผมลองเอา <laughs> น้ำปุ๋ยหมักมาลงซึ่งผม ทำนี้นี่ปุ๋ยหมักผมอยู่ในนี้ นี่ อะไรวะ อ่ะนี่กล่องปุ๋ยหมักผม นี่ ก็เนี่ย ผมลองเอาน้ำของมันมาน้ำที่อยู่เนี้ย น้ำที่อยู่ข้างใน น้ำที่อยู่ข้างในนี่ เนี่ยผมลองน้ำพวกนี้ มาลงเทลงไปตรงต้นเคล ผมไม่รู้มันช่วยกระตุ้นแรงเร็วเกินไปหรือเปล่าใบมันเลยออกเหลืองๆเลยมัน ผมกลัวมันอาจจะยังเด็กอยู่นะเท่าที่ผมเข้าใจนะ แล้วมันก็เลยแบบ ช็อกปุ๋ยป่ะ ก็เลยใบเหลือง แต่มันไม่ถึงกับตายนะผมก็เปิด อะไรนะ ChatGPT ดูซิว่ามันเกิดจากอะไรเขาบอกว่ามันอาจจะเกิดจาก การที่ เป็ดผลัดใบอะไรเงี้ยซึ่งผมก็คิดต่อไปว่ามันจะผลัดใบได้ก็คงต้องเกิดจากการที่มันเร่งเร็วเกินไปหรือเปล่าอะไรเนี่ยส่วนอันนี้ก็เป็น กระป๋องอะไรนะไฮโดรโปนิกซึ่งเมล็ดที่ผมเอามาเพาะเนี่ยปรากฏว่า เดี๋ยวเบลล่าหลบไปก่อนลูก ปรากฏว่าผมเอาไว้ในร่มนานไปหน่อยแล้วลำต้นมันเลยยาวแต่ผมก็จะดูต่อแหละผมไม่ได้คาดหวังว่ามันจะเป็นดอกเป็นผลเป็นอะไรเงี้ยแต่จะดูว่าอ่ะถ้าผมเอามาเปลี่ยนอย่างนี้ซิแล้วมันจะไปยังไงต่อนะก็จะดู ส่วนพวกนี้ผมก็เนี่ยกระเทียม เอามาลงกระถาง ผมก็เห็นว่ามันเคยแกะมาดูนะเคย แกะยกมาดูว่ามันมีรากผมก็เลยมาฝังต่อแต่มันไม่งอกต้นเนี่ยเป็นเพราะว่าผมเข้าไปอ่านใน ChatGPT มันบอกว่าอาจจะระบายน้ำไม่ดีผมก็เลยมาเจาะรูเพิ่มเนี่ยเห็นไหม รูพวกนี้เนี่ยเพิ่มไปอีก4รูข้างล่าง ตอนนี้มันก็เลยแห้งๆดูสิมันก็น่าจะ ดูซิว่ามันถ้าอย่างนี้แล้วมันจะยังไงต่ออันนี้ก็เหมือนกันมันออกเป็นใบนะลำต้นไม่สูงไม่ยาวนะฮะแต่ทีนี้ผมว่ามันใบเหลืองๆแล้วผมเอ๊ะมันยังไงก็ลองไปเปิด ChatGPT ดูอีกเหมือนกันปรากฏว่าเขาบอกว่าน้ำมันอาจจะขังเยอะไปหน่อยนะ ผมก็เลยมาเจาะรูเพิ่มนี่ไง นะตอนนี้ก็ ดูจากสภาพดินแล้วก็ชื้นๆนิดๆนะ ส่วนพวกนี้ผมก็เอาไอ้นี่มาคลุมไว้เพราะผมไม่อยากให้ลมมันพัดแล้วมันหัก อย่างเงี้ยเนี่ยผมเพิ่งถอดมาเมื่อเช้านี้นะถอดจาก ไอ้เนี่ย พอมันยาวๆแล้วแหละแล้วมันก็เลื้อยไปเรื่อยไปเรื่อยมันจะไม่ถ้ามันโตแล้วมันเหมือนจะไม่ตั้งตรงผมก็เลยแกะออกทิ้งซะ นี่ผมก็มาไว้เนี่ยในกระป๋องเนี่ยกระป๋องที่ผมทำซ้อนนะกระป๋องน้ำมะพร้าวจากเมืองไทย ผมเจาะรูไว้แล้วก็เอามาซ้อนกันเนี่ย ก็เนี่ยยังชื้นๆอยู่ผมมองว่ามัน ความชื้นก็น่าจะโอเคนะแล้วก็ลำต้นก็เริ่มจะ มีใบ ลำต้นก็จะเริ่มมีใบจริงๆออกมาแล้ว ก็ดูต่อไปว่ามันจะเป็นยังไงนะผมจะลองเปรียบเทียบดูว่าถ้าปลูกในกระถางเล็กๆเนี่ย ในกระถางกับในไฮโดรโปนิกจะเป็นยังไงต่อ ส่วนอันนี้ก็เป็นไฮโดรโปนิกที่ ที่หุ้นส่วนให้มา เพราะเขา ที่บ้านเขาเลี้ยงหมาเดี๋ยวหมามันจะ ทำพังซะ หมาบ้านเขาซน ก็ยังไม่ได้ทำอะไรเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์นี้จะเอาปั๊มมาใส่นะ ก็นี่แหละครับอันนี้ไอ้ถังดินผมเตรียมไว้ผมซื้อดินมาจาก อันนี้ซื้อมาจาก Costco อันนี้จาก Home Depot ผมก็ไม่รู้หรอกมันอะไรยังไงนะแต่ผมก็ดูจากว่า ผสมให้มัน ไม่ร่วนเกินไปไม่ เหนียวเกินไปอะไรเงี้ยผมก็เลยมาผสมในถัง นี่ เอาเป็นอย่างนี้ เวลาผมผสมผมก็เอาอย่างละครึ่งอย่างละครึ่งมาลงไว้ในนี้ใช่ไหมแล้วเอากลิ้ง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  มันก็เข้ากัน อันนี้ก็อีกถังหนึ่งนะ ถัง ก็มีดินอยู่เนี่ย มีดินอยู่ระดับหนึ่ง เดี๋ยวผมกะว่าถ้าต่อไปเนี่ย ผมจะเอาไอ้3-4ต้นเนี่ย3ต้นนี้นะกับไอ้ต้นเนี้ยตัวนึงเนี่ย ต้น3-4ต้นเนี่ยเอาออกมาแล้วมาลงในกล่องนี้ มาลงในกล่องนี้นะครับเนี่ยกล่องผมเตรียมไว้ละ ก็ เริ่มต้น <laughs> การปลูกผัก ตรงนี้ที่แคนาดา ในอุณหภูมิที่ค่อนข้างจะต่ำกว่าเมืองไทยนะแล้วก็แดดไม่ค่อยมี ก็จะดูซิมันเป็นยังไง ก็ ไม่ได้จะมาบอกว่าอะไรดีไม่ดีนะครับเพียงแต่ว่าจะให้ดูเฉยว่า ผมลองทำแล้ว เป็นยังไงบ้างนะครับก็ติดตามต่อไปแล้วกันครับ สวัสดีครับ